สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเราพาลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศที่บ้านด่านนอกตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากันนะครับซึ่งเป็นเมืองการค้าการท่องเที่ยวชายแดนไทยมาเลเซียครับอยู่ติดกับรัฐเคดาประเทศมาเลเซียนะครับไปดูกันครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจการค้าและบรรยากาศเป็นไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ครับ บริเวณชายแดน ด่านพรมแดนสะเดาครับก็ยังคงอนุญาตให้เฉพาะ รถขนส่งสินค้าทั้งไทยและมาเลเซียนะครับเข้าออกรวมถึงคนไทยที่อยู่ในประเทศมาเลเซียที่ต้องการเดินทางกลับประเทศนะครับซึ่งลงทะเบียน อย่างถูกต้องนะครับสามารถเดินทางเข้ามาได้ สัปดาห์ละสามวันนะครับก็คือวันจันทร์วันพุธและก็วันศุกร์นะครับ ตอนนี้ก็ยังคงมีคนไทยในมาเลเซียครับ เดินทางกลับมาอย่างต่อเนื่องนะครับนี่บรรยากาศในฝั่งรัฐเคดาของมาเลเซียครับ ก็เงียบเหงา เหมือนกันนะครับถนนโล่งเลยครับมีเฉพาะรถบรรทุกรถหัวลากรถพ่วงครับที่ขนส่งสินค้าระหว่างประเทศนะครับเข้าออก ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ด่านพรมแดนสะเดาครับก็ยังคงมีคนไทยนะครับที่อยู่ในมาเลเซียเดินทางกลับเข้ามานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้วันจันทร์ก็ยังมีเดินทางมานะครับโดยเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดทุกคนเลยครับและก็ต่อเนื่องนะครับเนื่องจาก โควิดในมาเลเซียก็ยังหนักหนาสาหัสสาคัญไม่แพ้บ้านเราครับ คนที่กลับมาจากมาเลเซียก็ต้องมีการตรวจไทม์ไลน์มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและก็ กักตัว สิบสี่ วันนะครับตามมาตรการป้องกันโควิดครับนี่จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขครับมาคอยตรวจคัดกรองอยู่ที่ด่านพรมแดนสะเดา นะครับดูสิครับนั่นฝั่งมาเลเซียธงชาติมาเลเซียปลิวไสวอยู่ครับ เงียบจริงๆครับผลกระทบจากโควิดตั้งแต่รอบแรกรอบสองรอบสามจนถึงขณะนี้ครับปีกว่าเกือบๆสองปีแล้วครับยังไม่ฟื้นครับนี่ฝั่งรัฐเคด้านะครับตรงข้ามกับด่านพรมแดนสะเดา ปกติเนี่ยจะไม่ใช่ภาพอย่างนี้นะครับที่ด่านสะเดาเนี่ยครับการเข้าออกเนี่ยถ้าเป็นช่วงปกติคึกคักครับแม้แต่วัน ธรรมดาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยเข้าออก เต็มเมืองเลยครับ ต่อแถวกันแต่ว่าตอนนี้ครับอย่างที่ เห็นอยู่นี่แหละครับต้องทำใจครับเพราะว่าทั้งสองประเทศยังล็อกดาวน์ครับยังไม่มีทีท่าว่าจะเปิดประเทศกันวันไหนนะครับเพราะว่าโควิดเนี่ยยังหนักทั้งสองประเทศเลยครับ นี่ก็เป็นบรรดาคนขับรถบรรทุกขนส่งสินค้านะครับ ที่มารอจ็อบผ่านแดนและก็มารอตรวจโควิดกันครับคนขับรถบรรทุกนี่ก็ตรวจสัปดาห์ละสามวันนะครับตรวจโควิดวันจันทร์วันพฤหัสและก็วันศุกร์ครับ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านด่านนอกนะครับ เราลงพื้นที่ ตระเวนมาให้ได้ดูกันครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ บ้านไทย จังโหลนครับตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ที่นี่นี่ถ้าช่วงก่อนหน้านี้ถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดเนี่ยอื้อหือมาแล้วนี่แทบไม่มีที่ยืนที่นั่งเลยครับโรงแรมเนี่ยเต็ม แต่ว่าตอนนี้ครับ กลายเป็นแบบนี้ครับ ร้านค้ากิจการ ที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวเนี่ยซบเซาเลยครับดูสิครับถนนเนี่ยตามตรอกซอกซอยแทบไม่มีคนเดินเลยครับ ไม่มีจริงๆครับ เงียบ กลายเป็นเมืองร้างเลยครับที่วิ่งอยู่ในรถบรรทุกขนส่งสินค้านะครับส่วนรถอื่นๆเนี่ยน้อยครับแทบไม่มีให้เห็นเลยครับดูครับ นี่ถนนที่จะไปที่ด่านพรมแดนสะเดาครับอยู่ไกลๆนั่นแหละครับด่านพรมแดนสะเดา จะเป็นแบบนี้แหละครับบ้านด่านนอกโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยครับ เป็ด ดูสิครับภาพอย่างนี้มันหดหู่ใจจริงๆมันเงียบเหงามันวังเวงมันซบเซา มัน เห็นแล้วสะเทือนไปถึงแหมจิตใจเลยครับ เป็นอย่างนี้จริงๆครับ ทำอะไรกันล่ะครับคนที่มาทำมาค้าขายมาประกอบอาชีพ ก็ต้องออกไปก่อนครับตอนนี้ไปหาลู่ทางทำกินครับมีเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆเท่านั้นแหละครับ สถานบันเทิงอะไรต่างๆเนี่ยดูดูครับ ปิดหมดครับปิดชั่วคราว เงียบจริงๆครับ แทบไม่เหลือภาพของเมืองท่องเที่ยวที่เคยคึกคักเลยครับ ทุกอย่าง หยุดนิ่งอยู่กับที่รอเวลาสถานการณ์โควิดคลี่คลาย บางแห่งก็ขายครับประกาศขายเลยครับนี่ครับ เพราะไม่รู้อนาคตครับขายก่อน บางแห่งก็ทั้งขายทั้งเช่าครับ เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดครับเมืองท่องเที่ยวเจอผลกระทบจากโควิด สาหัสกันครับ การท่องเที่ยวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับร้านค้าโรงแรมต่างๆดูสิครับ ปิดตัวกันชั่วคราว มองไปทางไหนก็ไร้ผู้คนครับมีแต่ความว่างเปล่าจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียง ของ โชเฟอร์สองแถวนะครับซึ่งทำมาหากินอยู่ที่นี่แหละครับวิ่งด่านนอกสะเดาครับว่าเขาเดือดร้อนกันยังไงเขาอยู่กันยังไงเขาวิ่งรับส่งผู้โดยสาร กันยังไงครับ เป็นหนึ่งในเสียงสะท้อนที่ทีมงานตัวพ่อและการสงขลาเราเอามาให้ได้ติดตามกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวด่านนอกครับธุรกิจร้านค้าโรงแรมต่างๆครับ รอวันฟื้นตัวและกลับมาคึกคักอีกครั้งแม้ว่า ยังริบหรี่ก็ตามครับ
ค่ะ เออเราเราวิ่งรถรับจ้างอยู่สายนี้เหรอคะ
ครับผม
อืมปกติตอนนี้เรามีคนขึ้นเยอะไหมคะรถ
ก็ เงียบลงทุกวันทุกวันแล้วมันบางเที่ยวก็มีบางเที่ยวก็ไม่มี
อืมเราเดือดร้อนไหมคะตอนนี้
ก็เดือดร้อนอยู่บางวันค่าน้ำมันก็ไม่มีถ้าไม่มาวิ่งเลยผู้โดยสารก็ก็มีอยู่บ้างแต่ก็บางทีก็ก็ไม่มีรถจะมา
อ๋อค่ะ
แต่เราก็ต้องออกมาวิ่งแบบนั้นนะมีวิ่งอยู่สองคันสามคันเดี๋ยวนี้จากรถยี่สิบกว่าคันเหลือสองสามคันแล้ว
อ๋อ
ก็ก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันนะบางคนเขารถก็เช่าอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะตอนนี้คิดคิดยังไงกับเศรษฐกิจเมืองชายแดนคะแล้วก็ตอนนี้มีข่าวที่นายกมาเลเซียประกาศลาออกด้วยโดยส่วนตัวของเราเนี่ยเราเป็นคนเราเป็นคนในพื้นที่ชายแดนไหมคะ
อ่าเป็นคนเป็นคนสะเดา
อ๋อ
อยู่สะเดา
ค่ะ
ครับแต่ก็ มันก็ ไม่รู้จะว่ายังไง
ค่ะ
อันนั้นเรื่องของเขาของเขา
ค่ะ
เราก็ทำมาหากินอยู่แบบนี้ไปตลอดอยู่แบบนี้เราก็ไม่มีเกี่ยวส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขา
ค่ะ
แต่เรื่องธุรกิจอย่างเดียว
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มีมาเรียมาอะไรก็รถก็วิ่งแบบนี้ไหนโรงงานก็ปิดหมด
ค่ะอืม
โรงเรียนก็ไม่เปิด
ค่ะ
ก็ต้องอาศัยอยู่แบบนี้เรื่อยๆ
ค่ะ ตอนนี้เราได้รายรับจากเอ่อการรับส่งคนเนี่ยค่ะประมาณวันละเท่าไหร่คะเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะคะ
เมื่อก่อนก็วันหนึ่งก็เจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยบ้างมีเหมามีอะไรบ้างทุกวันนี้ก็เที่ยวเก็บไปเรื่อยๆบางเที่ยวก็ขึ้นมาไม่ได้สักบาท
ค่ะ อืม
ลงไปบางทียี่สิบบาท
ค่ะ
บางทีวิ่งวันหนึ่งก็ได้สองร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทสี่ร้อยห้าร้อยก็มีบางวันแต่มันก็ไม่ใช่ทุกวัน
ค่ะ
มันก็จับผลกันไปอยู่แบบนั้นแหละมันก็ค่อยเอาเล็กผสมน้อยกันไปแต่คนก็ต้องวิ่งก็ไม่วิ่งก็ไม่รู้ทำอะไร
อืม ค่ะ
<laughs>
โอเคขอบคุณค่ะ